สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม เช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอหญ้าอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หลังจากที่ ฝนตกต่อกัน2มื้อนะครับ ผม ที่นี่ต้นมันมันล้มนะครับ มันล้ม ผาดร่องนะครับ หลายเติบนะพี่น้องเฮาสิเอารถเฮาเข้ามากบปุ๋ยได้บ่นะครับ เพราะว่า ฝนตก2มื้อต้นมันล้มหลายเติบพี่น้อง แต่ที่นี่ก็มันบ่ตกมา2มื้อแล้วนะครับ สภาพมันก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่ามันล้มหลายส่ำใด ถ้ามันบ่ล้มจั่งซี้ก็ไคอยู่พี่น้องมันจั่งสิเข้ากบได้นะครับ แต่ตัวใดที่มันล้มพาดมาก็เวลาเราเข้ากบ ก็น่าจะรถน่าจะเหยียบหักเบิดนะครับนี่คือจั่งซี้พี่น้อง ก็อยู่ฝั่งทางหน้านะครับ เฮ้ย โอ้ยดินนุ่มๆพอดีนะครับ อีกจักมื้อสองมื้อนะครับ พอดีเลยนี่ถ้าฝนบ่มาอีกนะครับ พอดีกบปุ๋ยได้ง่ายๆนะครับ ดิน หมาดๆเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้มันเหลื่อมเนาะพี่น้อง นี่ครับนี่ลักษณะจั่งซี้ พอล้มลงมานี่พอรถเข้ามานี่ก็จะหักไปเลยนะครับนี่ มื้อนี้นะครับที่มันขวางร่องอยู่พี่น้อง โอ้ยหลายพี่น้อง หลายอยู่ครับ มาเบิ่งฟังโอ้ไปบ่ได้ โอ้ของ ใบสารกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งฟังมันพวงเพชรนะครับนี่ จอดพี่น้องนี่ครับ เห็นบ่ <laughs> นี่ครับเบิ่งเนี่ยมันสิหมุนไปมันสิบ่หักเบิดบ่ฮะ ก็บ่แน่นะครับถ้าเอารถเหล็ก B21 เฮาเข้าบ่ได้นะครับเฮาก็น่าสิเอารถ อีแต๊กนะครับ <laughs> รถไถนานะครับหมุนไปเลยพี่น้องเสียหายน้อยกว่า นะครับ เพราะว่า ช่วงจังหวะที่เหมาะกับการใส่ปุ๋ยนะครับ ฝนมันก็หลายเฮ็ดให้ดินเละนะครับ เข้ามาเฮ็ดบ่ได้ที่นี่ พอฝน มันออก หนีนะครับ มันเฮาก็ใหญ่ ขึ้นเติบพี่น้องเอ้ยบัดนี้ล้มบัดทีนี้ จั่งซี้ล่ะครับนี่ ตันทางอื้อคือ ถ้าเอารถหยังเข้ามาก็หักคือเก่าล่ะครับอีแต๊กก็หักคือกันพี่น้องเพราะใบมันของกัน <coughs> อันนี้นะครับ โอ้ยมันย้อนแสงพี่น้องเลย อันนี้นะครับเป็นมันระยะร่องห่าง1.50 เมตรนะครับ ระยะร่องนะครับ จากฟังเงานี่นะครับนี่ มาถึงต้นฟังกันนี่นะครับ1.50 เมตรเซนติเมตรนะครับ ระยะต้นก็70ครับพ่อก็หญ้ากับปลูกแบบนี้เบิดเลยนะครับปีนี้ก็มีอยู่เป็นบางแปลงที่ยังปลูก ปลูก ร่องเมตร 20คูณ7 60 70นะครับยังมีอยู่นะครับบางแปลงแต่ก็บ่หลายแปลงนะครับ จะมีอยู่ประมาณจัก20ไร่นี่แหละซุ่มทีนะครับ แต่ว่าหมู่ก็ อันนี้เป็นมันซ่อมนะครับนี่หมู่นี้ บ่ทันหมู่แล้ว <laughs> นี่ครับ เบิ่งกันนี่มันจังเห็นพี่น้อง ก็แดดเหลื่อมๆ ช่วงเย็นๆนะครับ มิดแล้วนะครับ ฟังที่เป็นมันอันนี้จักมันหยังพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่ พอก็หญ้าบ่จักนะครับซื้อเพิ่นมา เนี่ยเป็นมัน ก้านแดงๆนั่นนี่ครับ จักว่าชื่อว่าหยังบ่จัก คุมร่องมิดแล้วนะครับ ก็ถ้าเบิ่งติดตามไปเบิ่งว่าตอนมันเป็น โอ้ ตอนที่มันเป็นหัวนะครับเวลาเราเก็บเกี่ยวเก็บกู้มันจะได้หลายส่ำใดนะครับพี่น้อง ว่ามันร่องห่างนะครับเพราะกอหญ้าก็บ่เคยปลูกฮอดเมตร 50จักเทื่อหรอกครับหลายสุดก็เมตร 30พี่น้อง ก็ลองเบิ่งปีนี้นะครับ นี่ครับโอ้ยตาแต่รถล่ะพี่น้องเอ้ยแต่คนหมุนมามันก็หักแล้วมัน <laughs> โอ้ พอดีเพียงหัวนะครับ ก็พอกอหญ้าละย่างอยู่ในร่องมันนะครับต้นมันก็จะพอดีเพียงหัว โอ้ยตาลายบ่พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องออกหนีจากแสงแดดนั่นนี่ก่อนครับ มันเหลื่อมตา โอ้ยเห็นหงคักบ่ครับพี่น้อง <laughs> บัดนี้ อันนี้ครับมันเป็นโรคนำนะครับนี่พี่น้องเห็นบ่ครับเป็นมันโรคเป็นใบด่างนะครับ เป็นไวรัสนะครับ เนี่ย มันอันนี้มันจะสูงนะครับพอดีเพียงท่วมหัวพอกระหยานิดนึงนะครับเฮายืนอยู่ในร่องอันนี้นะพี่น้อง ในร่องกลางมันนี่แหละ ที่ยังเฮายังบ่ทันสาดขึ้นนะครับนี่ ก็ท่วมหัว ก็ถือว่ามันเป็นมันพันธุ์ต้นใหญ่ครับ พอกระหยาว่าเป็นมันพันธุ์ใหญ่พันธุ์สูง ขนาดปลูกห่างส่ำนี้มันก็ยังเข้าใบมันสานกันอีกแล้วครับ ก็ถ้าไปลุ้นตอน ว่ามันเป็นหัวมันสิได้ ส่ำใดนะครับมันสิเฉลี่ยถูกไร่ละกี่ตันนะครับ โดยปกติแล้ว ส่วนมากนะครับ ภาพรวมเลยแถวบ้านพ่อกอหญ้านะครับ ถ้าปลูกปกติคือจั่งร่องเมตร 20คูณ60จั่งซี้นะครับ จะอยู่ ที่ประมาณไร่ละ5ตันนะครับ4ตัน5ตันนะครับ3ตันก็มีพี่น้องส่วนมาก แต่ว่าค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ5ตันนะครับต่อไร่นะครับปลูกแบบนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้พ่อกอหญ้ามาปลูกห่างเบิ่งบัดนี้คือขยับระยะร่องนี้ออกนะครับระยะต้นก็ขยับออกเป็น70เซนนะพี่น้อง ก็เพื่อนะครับนี่70เซนใบมันก็ยังเข้ามาสานกันจั่งซี้นะครับ ก็พ่อก็หญ้าแบบว่าบ่อยากให้มันสานกันแรงนะครับเพราะว่าเพื่อให้มันสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะครับของแต่ละต้นนะพี่น้อง อันนี้เป็นความคิดพ่อกอหญ้าซื่อนะครับ ว่าถ้าบางที่นะครับถ้ามัน สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ มันมีปุ๋ย ที่เราใส่ลงไปในดินให้มันกินแหน่นะครับ แล้วที่นี่มันสังเคราะห์แสงได้พ่อกอหญ้าว่ามัน สังเคราะห์แสงได้เต็มที่ละมันก็น่าจะดีกว่าที่มันสานๆกันหนาๆปึ๊ดนะครับ ผม แบบสานแบบมืดตึ๊บเลยนะ แต่ก็ถ้ารุ่นครับถ้ารุ่นไปนำกันพี่น้อง ลองเบิ่งครับหาเทื่อมันได้ผลเพื่อพี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดเอาไปเป็นแนวทางนะครับก็พอได้เฮ็ดไปเอาศึกษาไปนำกันนะครับ ผม ทดลองทดสอบเบิ่ง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ผมคลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าครับพ่อกอหญ้าอีกเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ